คลิปนี้นะคะอิ่มไปเจอเหตุการณ์หนึ่งคือแบบมันเขินมากๆเลยทุกคนพี่
เราต้องแบกผู้สาวแล้วนี่
แล้วพี่เบอร์สองชื่ออะไรอะ
ชื่อที่รักครับ
มาวิ่งข้างๆผมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวสักพักก็จะได้วิ่งข้างๆใจนะเฮ้ยไม่อยากเรียกพี่เราอยากเรียกที่รักอย่างงี้เฮ้ย
เสื้อนี้นะคะก็สั่งซื้อได้ที่เพจ JarnTeam&UmimCH นะคะทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะทุกคนใกล้จะหมดแล้วด้วยบางไซส์นี่คือหมดไปแล้วนะคะทุกคนก็ทักถามแอดมินได้นะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินรอตอบเนาะอ่ะโอเคไปฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Umim Channel นะคะทุกคนแล้วก็อยู่กับน้องโอปอนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
คือทุกคนคลิปนี้นะคะอิ่มไปเจอเหตุการณ์หนึ่งคือแบบมันเขินมากๆเลยทุกคนพี่
ตอนนี้ยังเขินไม่หายเลย
คืออิ่มนะคะสุ่มเล่นเกมไปเจอแรงแกค่ะทุกคนเสียงแบบน่ารักที่ผายเลยอ่ะโดนจีบด้วยอ่ะ ทุกคนอยาก
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
รู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรจีบแบบไหนแรงแกนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูคลิปเลยนะคะทุกคนก่อนที่ไปดูนะคะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะให้ถึง 3,000 ไลค์ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็กดติดตามช่อง Umim Channel แล้วก็ช่องน้องโอปอด้วยนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเลยครับผม โอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะเดี๋ยวเรามาดูของอัปเดตจาก Free Fire กันนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ 9.9 ปาร์ตี้ริมหาดยกทัพอาวุธถล่มมาทุกคนนี่บอกเลยว่าเกมนี้นะคะจะมีนี่ skin ปืนทอมสันนะคะฉลองครบรอบ10ปีของ Free Fire นะคะทุกคนบอกเลยว่าลายสวยมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมตรงนี้นะคะทุกคนกิจกรรมนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่16กันยานะคะทุกคนเดี๋ยวรีบๆไปเล่นกันนะคะบอกเลยว่าลายสวยมากๆเลย skin ปืนอ่ะป่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าอ่ะเลือกรางวัลที่ท่านต้องการในแต่ละระดับอันนี้ละกัน เอานี้ละกัน นี่อันนี้โอเคระดับหนึ่งเอาระดับหนึ่งอะไรดีอ่ะมั่วแล้วกันอ่ะโอเค ยืนยันนะคะกดไปเลย5ครั้ง ฟึบ กีตาร์ไฟฟ้าเราจะได้กีตาร์ไฟฟ้านะคะมาอยู่ตรงนี้นี่แล้วเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้นะคะทุกคนไป let's go ได้แล้วนะคะทุกคนโอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะคะไหนเดี๋ยวเราไปดูปืนกันดีกว่า โอเค นี่ทุกคนดู คือแบบอย่างเท่อะต่อมานะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนี่เลยค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคนคู่หูตัวใหม่นะคะนี่มาดูนี่เลย The Tiger นั่นเองหรือว่าพี่เสือนั่นเองนะคะทุกคนนี่ skin สัตว์เลี้ยงนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill mark เป้าหมายของศัตรู 40% อันนี้อิ่มก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะคะแถมมี skin มาเพิ่มด้วยนะก็ไปดูได้นะคะทุกคนต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็น item ตัวนี้เลยค่ะนี่แม็กลาเรนทุกคนเดี๋ยวอิมจะลองสุ่มให้นะคะทุกคนมา ต้องได้แล้วแหละ เอา สุดท้ายโอเคทุกคนได้ไปแล้วนะคะนี่ท่านะคือแบบถ้าเกิดเราเข้าห้องไปนะคะทุกคนก็จะมีท่าแบบนี้ขึ้นมานะคะเนี่ย มีส่งจุ๊บด้วย ก็ไปร่วมสนุกกับกิจกรรมได้นะคะทุกคนตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 16 กันยานะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลย
น้อยนะได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยิน เฮ้ย
ผู้ชายวะ
สาว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ดีครับผม
ตอนนี้นี่ชื่ออะไรอะ
ชื่ออุ๋มอิ๋มค่ะ
อะไรนะครับเบอร์สามชื่ออะไรนะ
อุ๋มอิ๋ม
เราต้องแบกผู้สาวแล้วนี่
ใช่พี่ แล้วพี่เบอร์สองชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อที่รักครับชื่อที่รักครับ
เอ้ย
อุ้ย
คิมิโนโตะริคุริ
ชื่อโอปอครับ แล้วเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อฟ้านะครับ
เบอร์สี่ชื่อนายครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
จริงพี่เราต้องเดินสี่
จริงจริงจริงอันนี้ตึงอันนี้ตึง
มาวิ่งข้างๆผมอะไรเงี้ยคือ
เอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวสักพักก็จะได้วิ่งข้างๆใจนะเฮ้ย
เอ้ย เอาเรื่อง
อายุเท่าไหร่กันอ่ะฟานอายุเท่าไหร่อ่ะ
ผม ผมอายุ20ฮะ
แล้วแล้วนายอ่ะ
เฮ้ย
อายุ18ครับ
ยังไงฮะ
ว้าว เป็นเพื่อนกันเฉย
ไม่อยากเรียกพี่แล้วอยากเรียกที่รักอย่างงี้เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
แล้วพี่โอปอมมีแฟนนะครับ
ก็อนาคตน่าจะมีแฟนชื่อนายมั้ง
โอ้โห
อื ม
ไม่บานะเรานี่
อุ้ย
เปิดก่อนได้เปรียบครับ
เฮ้ย
เออ
แล้วพี่อิ่มล่ะมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
กูว่าต้องไปหาเมียใหม่
เฮ้ยไม่แน่นะ
<coughs>
<coughs>
จะสู้ได้ไหมเนี่ยครับผม
พี่อิม พี่อิมครับ
ครับ
พี่อิมมีได้ไหม
ได้เหรอ
ใช่
ไม่มีอ่ะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ผมจะเอามายึดใจผมไงผมไม่น่าเชื่อใจจะขาดแล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ยเบาได้เบา
ไปละ
เบาได้เบาครับ
โอ้โหเอาไอ้บอลมาฝากแต่ว่า มีหยอด
พี่อิ่มจะเล่นยังไงจะเล่นเดินหรือจะแคมป์นี่
เดินเลยคือถ้าเกิดพี่เดินคือแบบจะปกป้องพี่ใช่ปะ
เป็นเดินล่าละ <coughs> อยู่ละ
อยู่แล้ว
เฉือ
พี่โอปอมาวิ่งข้างๆผมเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลเอง
ไปไป
มีแต่สิ่งล่างกันนี่
แกเขาจีบกัน
รักหน้าขาวรักหน้าขาว
君の虜になって。
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนายนายอย่าไปยอม
มีคนบอกรักอ่ะ
นายอย่าไปยอมเขา
เฮ้ย
ไปละเขินเฮ้ยพี่อิ่มโดนอะไร
เฮ้ย
ระเบิด
ระเบิด
เกาะ
ปกป้องปกป้อง
ระเบิด
พังเลย
ตั้งไงวะตั้งไงวะ อย่า
โอ้โห
ไม่เป็นไรเราจะดูแลอย่างดี นายได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยิน
ฟันว่าจะนอนเร็วคืนเนี้ย
ทำไมพี่
ก็จะได้ฟันถึงพี่เอ็มพี่อิ่มนานๆไงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทั้งตีเลย
กี่ตัวข้างล่าง
เริ่มฝันก่อนเริ่มฝันก่อนทั้งตีเลย
ไปตัวไปตัว
พี่ตาค่อย
ดาวหนึ่ง
อยู่ในบ้านหนึ่งตัว
อ๋อ
แล้วบ้านแอลอะพี่ผมยิง บ้านใกล้ๆดาวแล้ว
เอาละเอาละเอาละ
กับบ้านเขียวข้างบนอ่ะ
มันจะดูจริงไง
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย พี่มโดนจากไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง เอ้าเอ้ย
เออ
พี่อิม
มันมาข้างหลัง
จะตายละ โคตรเจ็บมาก เจ็บเลยเจ็บจัดเลย
ตอนไม่มียา
น้องเมียไหม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่าฮะ
เออ
เข้าหัว
แล้วก็
ดาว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 
เลือดสุ่มเจอผู้ชายเลย
อะไรเนี่ย
หนักนะครับ
รักความกลางดงระเบิด
โดนจีบ
เทปอันดับ
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยปอ
ตรงไหนอะพี่โอปอ
ไม่รู้อะข้างบน
เขาเห็นแล้ว
นี่นี่นี่อยู่ตรงไอวอล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตั้งไอวอลสีแดงแล้ว
ตัวทนายอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงเอ๊ะนั่นนั่นนั่นใครยิงก็ไม่รู้เจอเออ
ไอ้ดอก
นายพอตายหมอกกันนาย
แต่น่ะ
ระวังตายหมดนะ วงแรงมากนะ
ตายหมอก
โหตายแล้วอ่ะ
น้อง
นี่ฮะ
มีเหรียญเยอะเฮ้ยพี่เอ๋มันผู้แบกของแท้แล้ว เห็นไหมมันขึ้นไปแล้วทางขวา
ต้องพี่เอ็มตายตายคู่เลยดิ
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
เอาให้ได้ที่หนึ่งนะเอาให้ได้ที่หนึ่งนะ
นี่แหละโดนตัวโดนโดนโดนตรงนี้เลยยิง
<coughs> พี่เอ็มอยากได้ที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งในใจเสมออย่างนี้เนาะ
อ๋อ สู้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 ๆนะคะ
เอ้ย เอ้ย
เนี่ยฮะ
อีข้างหน้าด้วย อยู่ในบ้านสองตัวแล้วก็อยู่ซ้าย
หลังต้นไม้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยพี่อิ่มที่หนึ่งต้องมาแล้วแหละ
เออ
จริง ที่หนึ่งต้องมาแล้วแบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นนักแข่งนะมันเป็นนักแข่งแต่เขาจะไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
สวย
เอาเรื่องว่า เฮ้ย
แจ้งเกิดนายนะ
เฮ้ยเหลือสองตัวเอง อีกสองตัวนี้ค่ะจะแบบเหลือ2-1หรือเปล่า2 รุม 1เอาไว้เปล่า
เออ
เดี๋ยวปอต้องให้กำลังใจละเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ไอ้นายข้างบน
เราโดนลุม เออ ไอ้นี่มันตามเหรอ
นายสู้สู้
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้กำลังใจแล้วดิ
เรารู้แล้วเอ้ยไอ้ซ้ายก็มีขวาก็มีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยโห
แจ้งเกิดหน่อยนะ
เฮ้ย
ทำไมเขาโหดจังเลยอะ
เอ้ย
นี่มองนี่
เกินโหดเกิน
อ๋อเลยทุกคนหนึ่งหนึ่ง
โหดเกิน
ไม่มี
เอ้ยสู้ๆนะครับเอ้ยนิดเดียวเอง
อยู่ไหน ไปได้เลยดี
ไม่โดน
โอ้
เอ้ย
โอ้โห
สุดยอด
กดไลค์ให้เลย
เอาใจเบ้อ
โอ้โห
โหพี่อิ๋ม
โดนแรงแกนแบกอ่ะแค่อย่างเก่ง
และแต่ละคนไม่ได้แบกอย่างเดียวนะ skill ปากก็แบบโอ้โห
skill การจีบต้องพูดอย่างนี้ skill การจีบ
คืออ๋อ skill การจีบ skill การเตาะก็อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเขามาคุยนี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว้าว
โอ้มาอย่างเฟี้ยว
เออ
เอาเรื่องว่ะ
ๆ ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว add เพื่อนมาเล่นกัน
โอเคฮะ
พี่ add ไปแล้ว
แอดมาเล่นได้เสมอฮะ
รู้ป่าวว่าพี่เป็นใคร
ใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยว
โอเคไม่รู้ก็ดีแล้วแหละ
ไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไป
เอา
ไม่รู้ก็ดีแล้วแหละ
นี่
พี่บอกมาเป็น
พี่
พี่อิ๋ม
ใคร
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
งานดีงานดีขนาดนี้เราต้องขอ warp แล้วปะนี่
อยากให้ว้าไหมคะ
ขอวับด้วยเหรอ จัดไปฮะ
อ๋อจัดไปฮะอ่ะ โอเค
ตัววับ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะไปแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันใหม่นะคะ
เกินไปเกินไป โอเคครับ
ครับ บายบายนะครับนาย
บ๊ายบายครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายครับพี่อิ๋ม
บ๊ายบายครับครับ
รักนะครับเฮ้ย
หลุดไปนะ
อุ้ยโอปอ
พี่อิ๋มดีต่อใจมาก
ดีดีที่พี่อัดคลิปไว้แค่ดีที่พี่อัดคลิปไว้แล้วทีนี้เราจะได้คอนเทนต์แล้วคือแบบเออจีบหนุ่มแรงแกนะครับ
โอ้ อ้าวโดนรังแกแบกโดนรังแกจีบอื้อน้อยจานทีมจะว่าไงนี้
จุจุจุโอเค ทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ช่องน้องโอปอโอปอสกาเลตนะคะทุกคน
ปอสการ์เรตครับ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเขิน
ไม่มา โอ้ยเขิน